TikTok 3 ข่าว Kanmuang ข่าวแรกของวันนะคะ 31 สสงูเห่าตบเท้าลาออกเปิดหน้าเลื้อยเข้าภูมิใจไทย 31 งูเห่ามาตามนัดนะคะ ยื่นใบลาออกจากการเป็นสสค่ะ เตรียมเข้าซบพรรคภูมิใจไทยอย่างเป็นทางการ รอเปิดตัววันที่ 16 นี้รอติดตามค่ะ ข่าวถัดไปนะคะ ยันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก้าวไกลแปรท่าจับขั้วเพื่อไทย ก้าวไกลแย้มนะคะ จับมือพรรคเพื่อไทยค่ะ เพราะว่าทั้งสองพรรคนะคะมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เตรียมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลและเพื่อไทยค่ะ แล้วก็เล็งหาจุดร่วมนะคะ การขึ้นค่าแรง 600 บาทเนี่ยสามารถทำได้จริงไม่ใช่แค่ช่วงนโยบายหาเสียงเลือกตั้งค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนะคะ ภูมิใจไทยถอยพรบกัญชาแท้งส่อเข้าคืนเป็นยาเสพติด ประชุมสภาถกพรบกัญชาเดือดนะคะ ภูมิใจไทยค่ะ ยอมถอยนะคะ ตัดทิ้งข้อความที่ว่ากัญชาไม่เป็นยาเสพติด อธิบดีกรมแพทย์แผนไทยงงนะคะ ไม่ให้เป็นยาเสพติด แล้วจะให้เรียกว่าเป็นอะไร